ช่วงแรกดูเรื่องของบิ๊กโจ๊กครับจริงๆเป็นประเด็นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็มีนายตำรวจออกมาให้ข้อมูลบอกโอ้ทำแบบนี้มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่
ค่ะ
ของเจ้าพนักงานสอบสวนแล้ว
อืม
รวมไปถึงเนี่ยข้อมูลทำไมมันหลุดออกมาตลอดเลยเป็นความพยายามจะดิสเครดิตกันหรือไม่นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นคำถามนะฮะคดีเว็บพนันมินนี่เมื่อวานนี้ก็เป็นที่กลับมาสนใจเนี่ยนะครับเพราะว่าพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตครับมีความเห็นสั่งฟ้อง
อืม
14 ผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่แล้วก็เป็นตำรวจเนี่ย8นายครับหนึ่งในนั้นก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมินี่แหละลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ทางนายกสมาคมพนักงานสอบสวนครับเป็นอดีตที่ปรึกษาบิ๊กโจ๊กด้วยพลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์ท่านเองก็มีชื่อตกเป็นผู้ต้องหาด้วยก็บอกว่ากรณีนี้ดิสเครดิตบิ๊กโจ๊กฮะแล้วก็บอกเลยให้พนักงานสอบสวนทั่วไทยแสดงจุดยืนกันหน่อยหลังจากที่ทีมสอบสวนของคดีนี้ปล่อยสำนวนการสอบออกมาสู่โลกโซเชียลเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบเพราะข้อมูลเหล่านี้มันควรเป็นความลับทางคดีนะครับและท่านก็บอกเดี๋ยวจะเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนชุดนี้เป็นรายบุคคลต่อไปด้วย พลตำรวจตรีไพโรจน์บอกว่าเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายคือเขาบอกว่ามันมีเส้นทางการเงินเนี่ยเขาบอกอ้าวจริงก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับบิ๊กโจ๊กได้ค่าตอบแทนเดือนละ 50,000 บาทแล้วก็บอกไม่ทราบด้วยว่าเงินจะเป็นเงินที่ผิดกฎหมายถูกกฎหมายเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่รับเงินจากบิ๊กโจ๊กซึ่งการถูกดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินต้องพิสูจน์ให้ได้สิว่าเงินที่ได้เนี่ยมาจากการกระทำผิดกฎหมายแต่พนักงานสอบสวนทำไมไม่เรียกบิ๊กโจ๊กเข้าไปให้ข้อมูลในฐานะพยานล่ะ
ค่ะ อืม
ก็บอกว่า คุณไปตรวจสอบได้หรือยัง <coughs> ว่ามันถูกหรือผิดแล้วคุณจะมาแจ้งแบบนี้ได้ยังไงแล้วบิ๊กโจ๊กเป็นคนจ่ายทำไมไม่ถามข้อมูลจากบิ๊กโจ๊กในฐานะพยานนะครับ ในขณะที่บิ๊กโจ๊กเองก็ออกมาอธิบายเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยนะเป็นการโยงคดีเว็บพนันมาถึงลูกน้อง8คนของบิ๊กโจ๊กโดยที่มีการดำเนินคดีนะครับตอนนี้ก็สั่งฟ้องและส่งสำนวนไปที่พนักงานอัยการแล้ว ตอนนี้ สำนวนเนี่ยอยู่ที่อัยการก็จะต้องตัดอำนาจการสอบสวนของตำรวจทันทีฮะคือถ้าเกิดจะสอบสวนได้ต้องให้พนักงานอัยการเป็นผู้ที่สั่งสอบเพิ่มเติมก็ช่วงนี้ก็จะคุ้นๆกันนะว่าเรื่องไปถึงอัยการแล้วอัยการสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องหรือจะสั่งสอบเพิ่มเติมแต่บิ๊กโจ๊กบอกคือเรื่องมาถึงอัยการแล้วตำรวจจบแล้วยกเว้นอย่างเดียวคืออัยการสั่งสอบเพิ่มทีนี้ตอนนี้ก็มีความเห็นสั่งสอบเพิ่มเติมของพนักงานอัยการถูกปล่อยออกมาหลุดออกมาตลอด
ค่ะ อืม
ซึ่งคนที่ฟังในบิ๊กโจ๊กบอกตั้งจิตให้เป็นกลางก่อนนะ การปล่อยข่าวแบบนี้ถือเป็นการปล่อยความลับในสำนวนดังนั้นครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นใครต้องรับผิดชอบนะฮะเป็นการกระทำให้กระบวนการสอบสวนเสียหายลูกน้องเนี่ยมีการไปยื่นฟ้องคดีอาญาฐานทุจริตไปแล้วนะครับเป็นระดับพลตำรวจเอก2คนไปจนถึงคณะพนักงานสอบสวนแล้วก็ร้องไปยังผบ.ตร.ขอให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนนะครับแต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการแล้ววันนี้1ใน8ลูกน้องที่โดนนะครับก็จะไปยื่นเรื่องกับปปช.
ให้ดำเนินการคดีอาญา157 กับผู้กำกับท่านหนึ่งที่มีการโทรศัพท์ไปโน้มน้าวด้วยนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กตรงนี้ก่อนครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องเรียนว่า เรื่องนี้มาเป็นนิยายเดี๋ยวมันจะค่อยออกมาทีนิดทีหน่อยแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องเก่าทั้งหมด ที่เอามาเล่าใหม่ ทีนี้ถามว่า ใครได้ประโยชน์ไอการดิสเครดิตผมแบบนี้ ต้องสื่อต้องย้อนกลับไปดูว่าใครได้ประโยชน์ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่มีคดีอะไรที่มาถึงผมสักคดีหนึ่งนะถามว่า สำนวนส่วนหนึ่งที่ส่งไปปปช.ปปช.เขาก็ไม่คืนมาให้ เพราะว่าปปช.เขาก็บอกว่า เขาต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ อันนี้เป็นเรื่องตำรวจทะเลาะกัน นะจะให้ตำรวจทำได้ยังไงปปช.ก็ต้องสอบสวนเอง
เป็นเรื่องตำรวจทะเลาะกันนะฮะส่วนกรณีที่มีข่าวบอกวันนี้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะเรียกบิ๊กโจ๊กไปสอบปากคำบิ๊กโจ๊กบอกยังไม่เห็นมีใครแจ้งอะไรมาเลย
ค่ะ
แต่ถ้าจะเรียกไปสอบจริงก็ยินดีให้ความร่วมมือครับเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องหาแต่การเรียกสอบเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามอำนาจหน้าที่นะตามที่อัยการสั่งให้สอบถ้าทำโดยไม่ชอบก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันนะ บิ๊กโจ๊กบอกอีกครับบอกว่าเรื่องนี้ให้ย้อนไปดูว่าหน่วยปราบเว็บพนันน่ะใครและทำไมปราบกันไม่ได้มีการจ่ายผลประโยชน์ไหมแล้วก็บอกตัวบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลด้านความมั่นคงคนเดียวเลยนะที่ถูกคำสั่งไม่ให้คุมด้านไซเบอร์เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเป็นศัตรูตัวฉกาจของเว็บพนันถ้าให้บิ๊กโจ๊กดูแลนะก็จะไปปราบก็เลยไม่ได้ดูแลไงเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยรู้เยอะเดี๋ยวจะจับเยอะ อาทิตย์เดียวก็ปราบได้หมดแล้วฮะอ่ะฟังบิ๊กโจ๊กอีกรอบ
ผมเป็นรองผบ.ตร.ความมั่นคง ปกติหน้างานความมั่นคงเนี่ยเขาต้องคุมกองบัญชาการไซเบอร์นะ แต่ท่านไปดูดิว่า ผมเป็นรองผบ.คนเดียวที่เขาไม่ให้ผมคุมไซเบอร์นะ เพราะอะไรครับเพราะผมคือศัตรูตัวฉกาจของเว็บพนัน ผมคือตัวศัตรูตัว อันตรายของออนไลน์ เพราะอะไรครับ เพราะเดี๋ยวผมไปปราบไง ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับแล้วมันเรื่องผิดปกติอยู่ๆไม่ให้ผม คุมไซเบอร์ นะครับเพราะอะไรครับเพราะผมรู้เยอะผมจะไปปราบเยอะจับเยอะก็เลยไม่ให้ผมคุมไซเบอร์ นะแล้วก็มีสื่อหลายสื่อเนี่ยนะครับเอา ข้อความผมไปลงแชร์ต่อกันผมก็ต้องฝากว่าท่านจะลงอะไรท่านต้องดูดีๆนะเวลาผมเสียหายผมไปฟ้องท่านเนี่ยนะท่านดีกับผมมันจะผิดใจหรือเปล่านะ
ค่ะ
ก็ พอรู้เยอะเดี๋ยวจะจับเยอะเลยเป็นรองผบ.ตร.ที่ดูความมั่นคงแต่ไม่ได้ดูไซเบอร์คนเดียวด้วยนะ
ค่ะ ท่านบอกว่าท่านก็ดูคือท่านไม่ได้ดูเรื่องของไซเบอร์เลยดูเรื่องค้ามนุษย์ดูเรื่องอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้สังคมมองแล้วล่ะว่าภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ดีแล้วเพราะว่าตำรวจกับตำรวจเนี่ยทะเลาะกันเองมีเรื่องกันเองนะคะ
ฮะ